ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ขายดีจนไม่มีคนซับเหงื่อให้ดูสิพี่มนต์ของเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมมาชิมยังกระเพาะปลาคาเท่นะฮะอันนี้ก็ติด1 ใน 5กระเพาะปลาที่ต้องมาชิมใช่ไหม
ค่ะใช่
ขายชามเมื่อไหร่ครับ
40 50 60
แต่วันนี้ผมมาเยี่ยมเนี่ยเพราะว่าเขาใช้เวิร์แก๊สด้วยใช่ไหม
ใช่
ต้มกระเพาะปลานะ
ใช่ทุกถังใช้เวิลด์แก๊สหมด
ทุก จริงเหรอ
จริง
นับแบงค์หน่อยไหมนับแบงค์
โอเคชอบเลยค่ะ
ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค
30 วินาทีนะครับนับได้ตอบถูกเอาไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดนับพลาดได้ตุ๊กตาเวิร์แก๊สน้องเติมสุขนะครับพร้อมนะฮะ เร็ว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  ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เหลือ10 วินาทีสุดท้ายครับ เร็วหน่อยเร็วหน่อย หมดเวลา
53 ใบ
53 ใบ1 2 3
4 5 6 7 8 9 10
51 52 53 54 55ผิดนะครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับนับผิดนะครับปลอบใจด้วยตุ๊กตาน้องเติมสุขจากเวิร์แก๊สนะฮะแล้วมาชิมกันได้นะครับกระเพาะปลาคาเท่นะฮะอยู่ซอยมังกรเปิดกี่โมงครับ
9 โมงถึงบ่าย 3ค่ะ
9 โมงถึงบ่าย 3อร่อยใน5ระดับเลยนะ <laughs> แวะมาแล้วกันนับแบงค์แจกโชค
ร้านไหนบ้านไหนมีถังหรือเปลี่ยนมาใช้ World Gas แจ้งเรามาตามที่อยู่นี้เราจะไปให้คุณเล่นเกมนับแบงค์ถึงหน้าบ้าน สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
วันนี้มาจังหวัดพิษณุโลกนะครับแวะมาออกัส LPG นะครับเพื่อมาถามเลยเพราะว่าที่นี่เขาส่งแก๊สให้ร้านอาหารเยอะตอนนี้ จังหวัดพิษณุโลกมีร้านอะไรใหม่ๆมีเอกลักษณ์บ้างจ๊ะ
มีร้านโจ๊กเทพค่ะอยู่หลังมอนอต้องให้พี่ตีลองไปชิมดูเลยร้านนี้
อ๋อคนกินเยอะใช่ไหม
กินเยอะค่ะต้องลองไปดูเอง
อ๋อโจ๊กเทพต้องมีอะไรดีๆแน่เลยเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้แนะนำมารับไปก่อน 1,000 บาทจากเวิร์แก๊สนะครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โจ๊กเทพนี่คือไงครับคือแบบพี่แบบว่าเหมือนเทพมาขายโจ๊ก
อืมไม่ใช่ครับ
<laughs> จริงๆแล้วคือชื่อว่า
<laughs> ชื่อเทพครับ
ชื่อเทพนะคุณผู้ชมเจ้าของร้านนะชื่อเทพแล้วก็ขายโจ๊กก็เลยตั้งชื่อติดกันคือโจ๊กเทพ
ฮะ ครับ
โอ้แต่ใครๆเดินไปเดินมาเห็นร้านนี้บอกโอ้ยโจ๊กร้านนี้ขั้นเทพมากเลยมีอะไรบ้างฮะที่ร้าน
ถ้าเป็นเมนูแนะนำนี่ก็มีโจ๊กหมูไข่ที่ว่าคือดั้งเดิมนะฮะโจ๊กหมูไข่
ครับ อันนี้ก็ธรรมดาสิที่ไหนก็มีโจ๊กหมูไข่ใส่ตับใส่ขิง
อ่าครับ แต่ที่ไม่ธรรมดาคือโจ๊กหมูไข่แล้วใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้าไปด้วย
อ้าว แล้วทำไมเขากินกันอย่างนี้เหรอทำไมอยู่ดีๆถึงนึกขายโจ๊กที่มันแปลกกว่าชาวบ้านเขา
คือปกติแล้วว่าลูกค้าที่นี่แหละบอกทำไมไม่ลองเอานู้นมาขายมั่งอันนี้มาขายมั่งเราก็เลยนึกคือว่าเคยขายแบบดั้งเดิมมาเงี้ยโจ๊กหมูใส่ไข่โจ๊กหมูธรรมดาหรือว่าโจ๊กหมูปกติอยู่แล้วลูกค้าคือบอกว่าลองเอานี้มาใส่ดูสิลองนี้มาใส่ดูสิก็ซื้อมาใส่ลูกค้าบอกใช้ได้ลูกค้ามาก็บอกว่าอยากจะกินโจ๊กแล้วมาเห็นไวๆบอกอยากกินต้มไวๆด้วยก็ผมก็แนะนำลูกค้าไปบอกกินทั้งสองอย่างเลยไหม
อ๋อคือเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทุบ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 ให้เป็นผงๆแล้วก็โรยเป็นกรอบๆว่างั้น
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> คือเราต้องลวกให้มันนิ่มก่อนถ้าลวกนิ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็มาโรยตรงหน้าบนเนื้อโจ๊ก
ทำไง แล้วก็จะเป็นท็อปปิ้งหน้าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ร้านพี่มีกี่หน้าฮะท็อปปิ้ง
ก็มีหมูมีกุ้งมีปลามีเห็ด
ครับ ครับ
เห็ดหอมเห็ดดินดำ
แต่ได้ยินมาว่านักศึกษาแถวนี้เขาล่ำลือก็บอกร้านเนี่ยไม่ได้ขายโจ๊กเมนูนั้นแปลกแล้วนะแต่มีโจ๊กชามยักษ์อีกเรียกได้บอกว่ากินกัน 3-4 คนเขาชื่อว่าอะไรนะฮะ
โจ๊กโคตรเทพครับ
โจ๊กโคตรเทพแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาชิมร้านนี้อยู่ไหนนะฮะ
มนเรศวรประตู4ครับ
อยู่ม.นเรศวรประตู4นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะ
ครับผม
ขายในกี่โมงฮะ
ขายตั้งแต่5 โมงเย็นถึง8 โมงเช้าครับ
มาแล้วนี่โจ๊กโคตรเทพชามนี้120 บาทนะครับแล้วก็สามารถกินกันได้ประมาณ 3-4 คนเลยแหละและนี่นะฮะมีทุกอย่างในร้านแต่ผมแปลกใจตรงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละมันจะอร่อยเข้ากับโจ๊กได้ไงเนาะลองดูดีกว่า เขาบอกว่าที่เนี่ยเด็กๆนักศึกษาชอบกินมากนะโอ้โหเส้นยาวมาก เหนียวไข่เลยไข่โจ๊กธรรมดาเขาก็มีนะครับชามหนึ่งก็ประมาณ30 บาท40 บาทเอาละนี่ผมก็โกยมาเยอะแล้วทั้งเห็ดทั้งอะไรลองชิมเลยดีกว่าเนี่ยอยากชิมโจ๊กกับบะหมี่กึ่งเนี่ยว่ามันจะเข้ากันเหรอ มันก็ลื่นคอดีนะแต่ผมว่าต้องปรุงซะหน่อยใส่ซอสอะไรสักนิดนึงอย่างเงี้ยน่าจะเข้ากันแล้วคราวนี้ผมก็ได้รู้แล้วว่าเวลาที่ผมซื้อโจ๊กมาที่บ้านเนี่ยผมก็ต้มแบบนี้ใส่ลงไปก็ได้ โจ๊กเขามีลูกเดี๋ยวเรียกว่าอะไรอ่ะทุกหน้าเลยหน้าปลาหน้ากุ้งนะหน้าไข่เยี่ยวม้าแต่ว่าตัวโจ๊กร้านนี้นะโจ๊กร้านพิเทพเนี่ยเนียนนุ่ม โจ๊กเขาเนียนโจ๊กเขาเนียนเนื้อโจ๊กดีเนื้อโจ๊กดีมาก หรือบางดีนะครับใครอยากจะกินแบบน้ำซุปผมว่าก็อร่อยดีนะนี่เลยแบบผมเลยก็ได้ตักใส่น้ำซุปไปเลยดูรวมๆนะแต่ว่ามันก็อร่อยดีนะมันก็จะกลายเป็นเหมือนข้าวต้มอ่ะ ลองมาชิมแล้วกันนะครับโจ๊กกันเทพจะสั่งแบบธรรมดาหมูไข่โจ๊กไข่เค็มโจ๊กอะไรมีหลายอย่างเลยลองดูแล้วกันถ้ามีตังมาหลายคนก็นี่เลยโจ๊กโคตรเทพวันนี้ผมมีแก๊สบรรจุ 15 กิโล1ถังจากเวิร์แก๊สมอบให้ต้มโจ๊กอร่อยๆแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้1ตัวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับไปติดตามความสนุกกับตี๋อ้วนชวนหิวกันต่อครับ
ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ช่วงโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล
สวัสดีครับคุณจอนนี่โอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้ผมแวะมาร้านวิริยานะครับสุขุมวิท101/1ที่นี่ขายส่งขนมนมเนยลูกอมอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
สวัสดีครับ ใช่ครับ
อยากจะแซ่บแว่
ทราบว่าครับพี่ตี๋อ้วนครับ
ทราบว่าแหมเล่นมุกซะด้วย <laughs> คือแถวนี้มีร้านอะไรอร่อยถึงใจจริงๆ
ร้านโครงการอนุรักษ์ขนมไทยครับ
แต่ก่อนไปเนี่ยผมมีเกมโอเล่แจกเบิ้ลๆตีไก่ลงหม้อสนใจทดลองไหมครับ
สนใจครับดีเลยครับ
งั้นเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับก่อนจะเล่นเกมนะครับแจกไปก่อนเลยครับโอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ขนาด29 นิ้วนะครับจากนั้นมาเล่นเกมโอเล่แจกเบิ้ลๆกันต่อนะครับตีไก่นะครับตีได้2ครั้งตีลงหม้อ1ครั้งรับไป500 2ครั้งแจกเบิ้ลไปเลย 1,000 บาทพร้อมไหมครับ
โอ้ พร้อมครับ
ลุยเลยทานเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตีเบิ้ลได้ครั้งหนึ่งครับเล็งดีๆครับปั๊บ เฮ้ยโอ้โห ไม่ลงนะครับอร่อยถึงใจจริงๆครับกุ้ยช่ายทอดนะครับนอกจากนั้นนะครับที่นี่ยังมีขนมอื่นๆอีกเยอะแยะอร่อยหมดเลยนะครับโครงการอนุรักษ์ขนมไทยนะครับจะมาซื้อก็ได้นะครับไปรับประทานหรือจะมาเรียนก็ได้เขามีสอนนะครับอยู่ซอยวชิรธรรมสาธิต63สุขุมวิท101/1นะครับมากันได้เลยโอเล่สตรอเบอรี่แจกถึงใจเบิ้ลๆนะครับแจก double ทุกเดือนนะครับมอเตอร์ไซค์รวม30คันมูลค่ากว่าล้านบาทนะครับส่งมาได้นะครับโอเล่หรือโอเล่บิวตี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกกินของทอดไปแล้วต่อไปต้องของหวานสักนิด
สนับสนุนโดยโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล